ทะเลาะกับน้องปุ้ยฮะ
อ๋อคือไม่ได้ทะเลาะคือตอนนั้นมันมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาดัดอัด demo อ่ะแล้วเราก็รู้สึกเขาพูดแรงไงเขาพูดแรงแบบสไตล์คนยุคใหม่อ่ะเขาเรียกคนอะไรนะคน
เออ อ๋อ เออเออ พูดตรงๆเด็กยุคใหม่
เด็กยุคใหม่เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนที่อัด demo มันก็มีถึงขนาดแบบทำอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นเราก็บอกมันไม่ใช่นะเด็กมันต้องอย่างงุ้นอย่างนี้เออเราไม่เราก็เจอแต่เราไม่คิดว่าปุ้ยเขาจะแรงกว่านั้นแต่เราก็ไม่ได้มีอะไรกับน้องนะแต่เราก็พูดว่า
เออ ฮะ เออเงี้ยเรา อืม อืม
เออ มันก็ต้องเราก็ต้องมาทำงานเนี่ยเขา
อืม
ใช่ไหมแต่เราก็ไม่ได้พูดใครฟังนะไม่รู้มันหลุดไปได้ไง
อ่าอ่า
หรือเป็นเพราะว่าเราก็พูดไปเรื่อยคนก็
มัน มีใครในห้องนั้นปะล่ะพี่พศ
ไม่มีมีแต่พวกเรานี่แหละมีแต่
ก็ช่างหน้าช่างผม
ช่างหน้าทำผมก็ไม่ได้พูดนะแต่
เออ
ก็ยังงงว่ามันเป็นมันตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะใช่เพราะว่าพี่ไม่ได้แบบดั้งโด่งไงดั้งกูโด่งเหรอไม่ได้รีวิวเสียเงิน 400,000
อ๋อจริงเงินอ๋อ เออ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 
จริงๆอ๋อดั้งโด่งแล้วเหรอ
เออโดดแล้วนะฮะ
400,000นะมึง
เออ
<laughs> ยังสงสัยอีนั่นมันรู้ได้ยังไง
เอา เออ
อีเจ๊มอยเราก็อยากจะด่ามันอีห่า
แล้วรู้เนี่ยเป็นใคร
แล้วเราจะต้องมาอัดรายการแล้วว่ามันจะไปเขียนอีกแป๊บหนึ่งอ้าวอีห่าแล้วปุ้ยมันจะว่ายังไงอ่ะ
เออ
เข้าใจไหมแล้วเราก็พยายามไม่กล้าคุยเจอหน้าเราก็เดินหลบๆตอนแรกๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วพอตรงนั้นมันต้องไปนั่งแล้วไงพอนั่งแล้วก็ต้องเอาซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่น้องเขาบอกว่าเขาเจอพี่พศก็ไหว้ก่อนเลยแล้วก็ถามพี่พศเลยตรงๆ
เอ๊ะถ้าเถียงก็เลิกไหวมันจะเหมือนในนั้นหรือเปล่าสองคนนั้นน่ะนักร้องอ่ะ
ใครใคร <laughs> เอาเรื่องของเราสิหรือไม่ยุ่งกับเขา
ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวเราอาจจะไม่เห็นเขาไหวก็ได้
เออแต่น้องบอกไหว้พี่พศก่อนแล้วก็ถามพี่พศเลยว่าพี่มีปัญหาอะไรกันหนูหรือเปล่าคะ
ก็ไม่นะไม่นะก็เพิ่งจะเจอกันเนี่ยตั้งแต่วันนั้นเพิ่งจะเจอกันวันนี้แหละ
จำได้ไหมวันนั้น เอาเหรอแต่ว่าหมายความว่าน้องเขายังไม่ได้ถามพี่พศเหรอ ว่ามีปัญหา
น้องยังไม่ถามก็ถามตรงนี้แหละว่า
อ๋อ
อ๋อถามในรายการ
อะไรนะเราก็ว่าไม่มีอะไรเราจะไปบอกว่ากูเกลียดมึงได้ไงล่ะ
ว่ามีอะไรกับเขาหรือเปล่า
เอา ก็เราตัวจี๊ดอยู่แล้วเราก็พูดไปเลยไงพี่พศ
ไม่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 เราก็ต้องให้เกียรติน้องเพราะเราก็ไม่ได้อะไรกับน้องแต่แบบว่า
เออ
บางครั้งน้องก็ต้องแบบว่า เข้าใจไหม
อืม
ก็ต้องแบบอันนี้ผู้ใหญ่อันนี้เด็กอะไรอะไรอะไรอย่างนี้
อ่า
แสดงว่ามีเรื่องของคำพูดคำจาใช่ไหมคะที่เพิร์ลรู้สึกว่าแบบ
มาก ไม่ใช่ไม่ใช่เรารู้สึกว่าคนรุ่นใหม่ก็ต้องฟังคนรุ่นเก่าบ้างก็ต้องเข้าหากันไม่ใช่แบบว่าเชื่อมั่นในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อ่า อ่า
เชื่อมั่นในตัวเองเราก็เชื่อมั่นในตัวเราเหมือนกันมันก็เลยกลายเป็นข่าวอะไรออกมาแต่เราไม่ได้ถึงกับโกรธน้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า เออ อืมอืมอืมแต่ก็ไม่จะไม่อืม
อยากว่ามีการเคลียร์ใจเกิดขึ้นไหมคะพี่โฟ
มันก็ต้องเจอกันเกือบทุกวันอยู่แล้วว่าก็ต้องมีการเคลียร์กันสักวันหนึ่งแหละไม่เคลียร์กันก็ตบกันตรง
เออ เออ แต่ว่าจนจบรายการเทปแรกไปแล้วนี่คือก็ยังไม่ได้เคลียร์หรอพี่พศ
<laughs> ก็คุยเล่นๆกันอย่างเงี้ยแต่ยังไม่ได้บอกว่า
เออ
มันข่าวมันออกมาได้ไงยังไม่ได้คุยกัน
อ๋อแล้วตอนในรายการที่เราแบบเหมือนแซวเหมือนต่างคนต่างแรงแต่การอะไรนี่คือเป็น character หรือยังไงพี่พศ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าพี่เราก็พูดว่าเวลามาอ่านข่าวไม่ใช่อย่างงู้นอย่างนี้มันก็ฉะไปเลยเราก็สอนน้องมันเพราะว่าน้องมันอ่านเรียบร้อยไปหน่อยไง
อ่า อ๋อ อ่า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 
ตอนนั้นเราก็ที่เราพูดอะเราก็บอกว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องเสียงดังๆไม่ใช่อะไรอย่างนี้ก็บอกก็
อ่า อ๋อ
อาจจะแบบมีอารมณ์นิดนึงแต่ก็ไม่ได้โกรธอะไรอย่างเงี้ย
เออเออถ้าโกรธจะเป็นลักษณะไหนฮะพี่
หรือว่ารุ่นพี่แนะนำรุ่นน้อง
เพราะ
พศโกรธ
นี้ใช่ไหมคะ
โกรธก็ตบ <laughs> ไม่เพราะเรา
<laughs> โพสต์ไหม
ไม่ใช่คนแบบนั้นอยู่แล้ว
โพสต์ไหมฮะ
โกรธ เราก็ โพสต์ด่านะบางที
เออเออเออ
แต่เราก็ไม่โพสต์เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องมาร่วมงานกันน่ะเข้าใจป่ะ
เออเออ
เพราะเราไม่ได้ร่วมงานกันวันเดียวแล้วหายจากกันไปเราต้องมาร่วมงานกันทุกวัน
เออ ได้
แล้วก็ฝึกให้น้องมันเก่งขึ้นไง
หวังดี
หวังดี
ก็คือเจอกันวันนี้ได้ร่วมงานกันแล้วก็ถือว่าสยบกบข่าวดะเกาเหลาแล้วเนาะพี่พศเนาะ
มันก็มีอาจจะมีวันหนึ่งนะทะเลาะกันเนาะ
เออ
อ่ะ
แต่เราก็ไม่รู้อ่ะแต่เราก็บอกว่าพี่ก็ไม่ได้อะไรกับน้องก็บอกตรงนี้เลยว่าไม่ได้อะไรกับน้องแต่ก็อยากให้น้องเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะน้องมาทำข่าวตรงนี้แล้วน้องต้องเก่งขึ้น
อนาคต อ่า อ่า อืม
นะอย่ามั่นใจตัวเองสูง
เออ เราก็เป็นเด็กรุ่นใหม่เหมือนกันนะพี่พศนะ
เราก็เด็กรุ่นใหม่
ไม่พูดกับน้องแต่ไม่ได้มีอะไรกับปุ้ย
อ่าเคลียร์ไป
เคลียร์
เห็นพูดบอกว่าชมแต่สามีเขาอย่างเดียวเลย
เอาก็ผัวเขาหล่อ
เออ คือเราแอบชอบสามีเขาเหรอ
ไม่ใช่ สามีเขาเคยเล่นยิมที่เดียวกับพี่
อ๋อ
เจอกันทุกวันก่อนที่เขาจะแต่งงานอะไรเงี้ย
พี่คือพี่เล็งมาก่อนอันนี้คือความแค้นส่วนตัว
พอปุ้ยได้ไปพี่ก็
อ่า
เสียใจ ไม่ใช่
อันนี้คือต้นต่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ของนี้เขาเหรอ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือนั่นแหละเราก็อยากให้น้องแบบ เราผู้ใหญ่เขาเด็กอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบเราก็ต้องการอยากเห็นคนรุ่นใหม่ที่น่ารักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม แค่นั้นเอง ค่ะ เอออ่ะจบไปไปอ่ะทำถึงหอแต๋วนิดนึงค่ะพี่พศ
อ่า
สรุปว่าภาค9หรือภาค10ฮะ
หอแต๋วก็เป็นหอแต๋ว MOU ไงเป็นแหก
เออ
MOU ก็ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงก็น่าจะไม่ทำภาคแบบภาค8แล้วก็ไปภาค10เลยเหมือนบุญชูไงเขา 7แล้วเขาไป 10 9อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อข้าม อ่ะทำไมเราข้ามเลข9ไปพี่พศ
เอามันจะได้ครบ10เร็วๆไงอีนี่
อ๋อ
เน้นไว
อันนี้คิดเอง
เราจะได้แบบว่าหอแต๋วภาค10มันดูเยอะกว่า
อ๋อแบบดูยิ่งใหญ่
จะหอแต๋วภาค9มันก็
ไม่ได้มีเคล็ดอะไรทั้งสิ้น
เออ
ไม่ได้มีเคสแต่อยากให้มันไป10เร็วๆเดี๋ยวมันไม่ทันบ้านผีปอบบ้านผีปอบเขา 13อ่ะ
ก็เลย10ไปเลย อ๋อเพราะหลายคนก็งงไงว่าเอ๊ะสุพิพจน์พูดผิดหรือเปล่าสุว่า9หรือ10อะไรอย่างงี้ไง
ก็คือเราก็เหมือนบุญชูอ่ะเขาข้าม6ไป9เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะข้าม8ไป9เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ เออคือเดี๋ยวนี้เราสามารถตั้งที่หนังอะไรก็ได้แล้วแต่เราเนาะสะดวก
โอ้ยเขาตั้งแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่มีเฉพาะหอแต๋วแตกนะ
เออแล้วต่อไปถ้าหลังจากภาค10พี่พศอยากทำอยากให้มี20ก็เป็นจู่ๆ20เงี้ยเหรอฮะ
ไม่ถ้าเป็นหอแต๋วภาค10แล้วถ้าเราอยากทำอีก
เออ
เราก็กลับไปทำภาค9
อ๋อเออ
ย้อน
ไม่ใช่เราก็ฉีก MOU เลย
อ๋อ
MOU ว่าจะไม่ทำแล้วเป็นภาคสุดท้ายพอ
เออ
สมมติภาคอยากทำอีกเราก็ฉีก MOU แล้วก็ทำภาค 9
ทำ ฉีก MOU ก็บอกแล้วมีแค่10ภาคแต่ภาค9ยังเหลืออยู่ยังไม่ทำ โอ้เรานี่ลูกเล่นเยอะเนาะเออเออ
ตายแล้ว
เออแล้วเอาแต่ใจเหมือนกันนะพี่พศนะ
อ่ะบายบายบาย นี่เราก็ต้องแบบเผื่อไว้เพื่อหากินคราวหน้าอีกด้วยงั้นเราก็
เออ เอออนาคตเนาะ
ใช่
เออเออเออ
จุดห้าไม่เอาแล้วไม่ใช่ไม่ใช่
เอออ่ะสรุปว่าก็คือทำได้ดูวันไหนเดือนไหนยังไงพี่พศ
หอแต่แตกแหก
MOU
MOU
เดือนไหนฮะเดือนไหน
เดือนก็กำลังเดี๋ยวเดือนหน้าเปิดกล้องแล้วนะครับก็แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งอีสานตุ๊ดซี่
อ่า เออ
นะเป็นหนังในโมโน
อ๋อ
สนุกแน่นอนก็บอกแล้วว่าถ้าไม่หัวเราะไม่ตลกให้มาตบกระบาลเลย
แล้วเขาจะตามเจอตัวพี่พศที่ไหนอะ
เธอไปดู ช่องเก้า
เออไปเจอช่องเก้านะ
ช่องเก้า11 โมง
เออ
ช่องโมโน5 โมง
อ่า
มาดักตบได้แล้วก็
<laughs> เออ
ไปดูเต้าหยอง
อ่า
จะเห็นเต้าหยองอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่เคยเห็นแน่นอน
เออถ้าช่วง7 โมงปุ๊บหน้าตึกนี่
หน้าตึกช่องเก้าเลย
คนเยอะๆ คนเยอะๆนี่คือเรากล้าเดินเข้าใช่ไหมพี่พศ
เขาต้อนรับฉันเนี่ย <laughs> ใช่แต่โมโนนี่ก็วิ่งหนีลำบากนะมันหาทางออกยาก
อ๋อ เออ <laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
เสิร์ตก่อนนะคะ insert ก่อน